ร่างกายจะเป็นอย่างไรหลังเลิกดื่มเหล้า ใครๆก็ทราบดีว่าเหล้าไม่ดีต่อสุขภาพ แต่รู้กันไหมคะ ว่าถ้าเลิกดื่มเหล้าแล้วจะดีกับร่างกายอย่างไรบ้าง หลังเลิกดื่มแอลกอฮอล์1 เดือน ตับจะเริ่มค่อยๆ ซ่อมแซมตัวเอง ระบบการเผาผลาญจะคืนสู่ภาวะปกติ น้ำหนักตัวลดลง เพราะแอลกอฮอล์1กรัมให้พลังงาน 7.1 กิโลแคลอรี่ ดื่มมากเท่ากับสะสมพลังงานมากค่ะ ระบบประสาทและสมองดีขึ้น การเกิดอาการปลายประสาทอักเสบลดลง ความเสี่ยงการเป็นโรคสมองเสื่อมลดลง ระบบทางเดินอาหารและตับดีขึ้น การเกิดภาวะเยื่อบุระบบทางเดินอาหารอักเสบลดลง การทำงานของตับค่อยๆ กลับสู่ภาวะปกติ ระบบหัวใจและหลอดเลือดดีขึ้น ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจและหลอดเลือดเริ่มทำงานปกติ เม็ดเลือดขาวดีขึ้น ภาวะเลือดจางลดลง เม็ดเลือดเริ่มกลับมาทำงานปกติ ระบบขับถ่ายและระบบสืบพันธุ์ดีขึ้น สมรรถภาพความต้องการทางเพศเริ่มดีขึ้น และการขับถ่ายเริ่มดีขึ้น ความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลดลง ซึ่งคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำมีโอกาสเสี่ยงการเป็นมะเร็งมากกว่าคนปกติถึง 10 เท่า การดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการทำงานของตับ และอาจนำไปสู่โรคตับอักเสบและตับแข็งได้ ในทางการแพทย์จีน การดูแลตับถือเป็นพื้นฐานในการดูแลสุขภาพ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟูปรับสภาพของความสมดุลของตับ บำรุงฟื้นฟูตับ ปรับระบายพลังลมปราณของตับ ลดความรุ่มร้อนของตับ ปรับหยินหยางให้สมดุล เพื่อให้ตับดีสุขภาพดี ลดการดื่มเหล้าทวงคืนสุขภาพดีๆ คุณทำได้แน่นอน เอินเวย์เป็นกำลังใจให้คุณค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-751-4399